องุ่นบ้านจักรนารายณ์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แจ็คมาวันนี้อยู่กับท่านประธานบริษัทซับอินเตอร์นะครับ
ธรรมดาครับ
ก็ รู้จักกันใน Facebook น้อยอินเตอร์ครับ สวัสดีครับพี่น้อย
สวัสดีครับ
วันนี้เราทำอะไรกันครับ
วันนี้นะ คือขั้นตอนกว่าจะมาถึงวันนี้เราทำการสะสมอาหาร
ครับ
สะสมอาหาร จะเอาตั้งแต่แรกเลยไหมตั้งแต่ <laughs> หรือเอาแค่กระชับพอ
ก็งั้นเดี๋ยวแจ็ค
เออ
ต่อจากช่วง
อ่า
จบชั้นมัธยมแล้วกันเนาะ
อ๋อ
งั้นเราตัดเข้าสู่ช่วง ขึ้นชั้นมหาลัย
ชั้นมหาลัยเลยอืม
นะครับ มัธยมนี่เราหยุดยอดสะสมอาหารอย่างของแจ็คนี่สะสมอาหารนี่
อ่าโอเค
ใช้ถึง3ตัวเลย
ครับสามตัวก็มี
นะครับ เป็นช่วงของเดือน7เดือน8เนาะ ครับก็ปุ๋ยเม็ด
ก็มีตัวไหนบ้างปุ๋ย ทางดิน
ทางดินปุ๋ยเกล็ดทางใบและปุ๋ยน้ำทางใบอันนี้แจ็คลงรายละเอียดมาให้หมดแล้ว
อ่า อ่า
ใน Facebook องุ่นบ้านจักรนารายณ์
สูตรบอกสูตรนิดนึง
นะครับ สูตรก็
ทางดินทางดิน
มี ทางดินมี13 13 21นะครับผมแล้วก็8
อ่า
24 24ซึ่งสลับกันทุก10วันเนาะ
ใช่ครับ
เลขคี่ก็1 2 3เลขคู่ก็2 2 4 6นะครับผม ย้อนดูได้
ได้
ส่วนปุ๋ยเกล็ดเนี่ย
อ้าวใช่
0 52 34
ใช่
ครับ
แล้วก็อีกตัวหนึ่งสี่
ทางใบ แล้วก็4 24 24เป็นปุ๋ยน้ำครับอันนี้เสริมพิเศษครับ
24 ครับ
นะครับผมก็ ทุก10วันเหมือนกันนะ3ตัวนี้ปุ๋ยเม็ด ปุ๋ยเกล็ด แล้วก็ปุ๋ยน้ำครับ
แล้วมีคำถามอีก
ครับ
ปุ๋ยสูตรพวกเนี้ยมันหาซื้อยาก
ครับ
ที่ร้านมีขายด้วยไหม
ก็ แจ็คก็ติดตะกร้าให้ได้ครับ
อ๋อ
นะครับผมใน TikTok นะครับผมติดตามแล้วก็ติดตะกร้าให้ได้ก็
โอเค ได้ได้ รู้สึกว่ามีแบ่งขายด้วย
หน้าบ้านเป็นร้านขายของชำครับ
อ๋อ
ครับก็มีเก็บไว้เยอะเลยครับเพราะว่าต้องใช้เยอะนะครับ
ไม่ใช่อะไรหรอกมันมีเคสที่ว่าเอ้าของหนูมี5ต้นเองเราจะไปซื้อกระสอบ50 โลพี่แจ็คแบ่งขายไหม
ครับ มีแบ่งทุกสูตรเลยครับผมเพราะว่า
อ๋อ งั้นก็สบายใจ
เมื่อกี้นี้ ก่อนที่จะมาต้อนรับ พี่น้อยอินเตอร์เนี่ยจะก็เข้าเมืองครับไปโกดังปุ๋ยมานะครับผมขับรถปิกอัพไปโกดังปุ๋ยครับในตัวเมือง
ครับ อืม อ่า
นะครับผม
เพราะว่าหนึ่งมันจะเจอปัญหาหนึ่งคือปุ๋ยเนี่ยมันเป็นปุ๋ยเฉพาะสูตรองุ่นของเขาใช้น้อย
ใช้น้อย ครับบางสวนใช้น้อยเข้าใจครับ
แล้วบางที่เขาไอ้ <coughs> ส่วนมากมันไม่ใช่ปุ๋ยตัวรวมอ่ะ
ครับ
ถ้าเป็น15 15 15เขามาใส่ข้าวใส่อะไรได้ แต่ตัวเนี้ยมันเฉพาะกลุ่มองุ่นเนาะ8 24 24 13 13 21
ครับ เป็นปุ๋ยสูตรเฉพาะทางครับผม
อ๋อใช่ เราก็เลย
ก็มีทุกตัวเลยครับ เพราะว่าแจ็คก็ยกกระสอบมาครับ เพราะว่า ร้านขายของชำอยู่หน้าบ้านนะครับผมก็
เป็นร้านขายปุ๋ยด้วย
มีชาวบ้านมีชาวนา มาอุดหนุนตลอดเวลาเลยครับ ครับ อย่างวันนี้แม้กระทั่งตัวแจ็คเองก็ตอนบ่ายก็ มีนัดไปหว่านปุ๋ย <laughs> นะครับผม มีนัดไปหว่านปุ๋ยที่นาของตัวเองด้วยครับ
สรุปก็คือ แจ็คการค้าในมีจำหน่าย
แจ็คเจริญการค้ามีปุ๋ยครับ
โอเค
มีอาหารสัตว์อาหารพืชครับผม
ก็ฝากเบอร์โทรหน่อยฝากที่พิกัดฝากอะไรหน่อย
ครับ ก็หมุด Google นะครับก็ เป็นแจ็คเจริญการค้านะครับผม อยู่หน้าศาลากลางใหม่ เมืองมหาสารคามครับ
จังหวัดที่ไม่มีภูเขาอ่ะครับ
ครับผม ก็เป็นสะดืออีสานนะครับผมเ
<laughs> จังหวัดที่ไม่มีภูเขาเลย
ป็นใจกลางอีสานนะครับผม
<laughs> กำลังจะบอกว่าไอ้ปุ๋ยที่จะใส่องุ่นเนี่ย มันหาซื้อค่อนข้างยากหนึ่ง
ครับ
แล้วเขาไม่ค่อยแบ่งขาย
ครับ
บางทีมีอยู่ 4-5 ต้นเนี่ย อ้าวถ้าเราจะไปซื้อเป็นกระสอบ50 โลอ่ะ มันไม่ได้อ่ะ <laughs> แบ่งขายไหมแล้วก็ที่แจ็คเจริญการค้าก็แบ่งขาย ใน TikTok ก็คือ มีจำหน่ายเนาะ
ครับ เบอร์โทรก็เป็น ID Line ครับ
ID Line
แนบมาได้คือเรื่องราคาเนี่ย
ครับ
ถ้าเป็นสวนแต่ละสวนเนี่ยจะซื้อเป็นกระสอบเองเนี่ยมันต้องเก็บไว้ใช้หลายปีครับ
ครับ
แต่ของแจ็คเนี่ย แจ็คเก็บไว้ได้เพราะว่าแจ็คเป็นร้านค้า
ครับ
นะครับผม มีลูกค้าอุดหนุนประจำอยู่แล้ว และตัวแจ็ค องุ่นบ้านจักรนารายณ์ก็ใช้เองด้วย ไปในตัว
ใช้เองแล้วก็เห็นผลด้วย
ครับ ทีเนี้ยถ้าเราไปซื้อ ร้านปุ๋ยให้เขาแบ่งเนี่ย บอกไว้เลยว่าราคาเนี่ย ราคานี่เห็นราคาแล้ว จริงๆแล้วราคาไปสูงมากครับประมาณเคยเห็นราคากิโลละเกือบ300ก็มีครับ
ก็นี่แหละครับก็เลยอยาก
แบบ แบบใจดีหน่อยก็250ครับ ทั้งที่เอาความจริงต้นทุนมันอยู่ประมาณ50 บาท
จะฝากว่าถ้า FC น้อยอินเตอร์ถ้าอยากต้องการปุ๋ยอะไรต่างๆก็คือมา แจ็คเจริญการค้าได้เลยนะครับ
ครับ
ไม่ผิดหวังและอีกอย่าง
ก็
มีเชี่ยวชาญ
เมื่อเรารู้เรื่องปุ๋ยเนาะวันนี้เรา จบชั้นมัธยมเราขึ้นสู่ชั้น มหาวิทยาลัยนะครับ วันนี้ก็ มหาลัยเนี่ยคือเรางดน้ำครับ
ครับ
15 วัน
ครับแถมพี่จะแถมเรื่องปุ๋ยนิดนึง
เมื่อ ครับ
ที่แจ็คเจริญการค้าไม่ใช่ว่าเรื่องปุ๋ยอย่างเดียวนะยัง บอกวิธีใช้ต่างๆ ขั้นตอนการใช้วิธีใช้ว่าใช้ปุ๋ยปุ๋ยนี้ใช้ยังไง
ครับ
ทำยังไง เพราะว่าเขาได้ผ่านกันตรงนี้มาแล้วจนเห็นผลผลิตมาแล้วอย่างเงี้ย
อ๋อ ก็แจ็คก็น้อมรับความรู้มาจาก ช่างน้อยอินเตอร์นั่นแหละครับก็ด้วยความที่บริษัทซับอินเตอร์เนี่ย
ครับ
มีโรงเรือนปลูกต้นองุ่น50โรงแล้วไหม ตอนนี้
เยอะกว่านั้นเลย
ครับก็เบื้องต้นมีแล้ว50โรงเนาะ แต่ว่าต่อไปเนี่ยมันต้องกลายเป็น500และก็ 5,000 โรงเรือนทั่วประเทศ
ก็ได้น้องๆมาช่วย
รวมถึงเพื่อนบ้านนะครับประเทศใกล้ใกล้เคียงกัน นะครับเวียดนามลาว นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยองค์ความรู้เนี่ยแจ็คจึงต้องรีบรับมาไว้ กับตัว และถ่ายทอดเป็นคู่มือออนไลน์ทุกวัน เป็นคู่มือออนไลน์ทุกวันครับอยู่ใน Facebook องุ่นบ้านจักรนารายณ์ ทุกวันทุกขั้นตอนปุ๋ยสูตรไหนใช้อย่างไร
ก็ปรึกษาได้เลย
ครับผม
เราไม่ใช่ขายปุ๋ยจำหน่ายปุ๋ยอย่างเดียวนี่เราให้ความรู้ด้วย
ปุ๋ยเป็นของแถมครับเล็กๆน้อยๆครับมันไม่ใช่ปัจจัยหลักของเรานะครับผม
แต่หลักคือความรู้
เราตั้งใจส่งมอบความรู้ให้กับเพื่อนๆสมาชิก ด้วยกันนะครับซึ่งเบื้องต้นตอนนี้มีแล้ว50โรงเรือน นะครับประสบปัญหาอะไรแก้ไขกันอย่างไรก็เล่าสู่กันฟัง นะครับผม เป็นลายลักษณ์อักษรในแฟนเพจ Facebook องุ่นบ้านจักรนารายณ์ แล้วก็มีคู่มือเป็นออนไลน์ ครบทุกขั้นตอนละเอียด มากๆครับผม
แล้วมันจะมีอีกต่อไปนั้นเรา หลังจากตัดแต่งกิ่ง แล้วก็ต้องมีเปิดตาดอกอีกนะเปิดตาดอกมีขายด้วยไหม
ก็ รับสูตรวันนี้ ก็จะไปยกกระสอบวันนี้เลยครับ
เปิดตาดอกเราไปใช้เป็นสารนอแม็ก
สารดอแม็กแจ็คมีตุนไว้แล้วครับ
เออหลังจากเปิด
เพราะหายากเพราะว่าขาดตลาดเป็นปีเลย
อืม
ดอแม็กนี่แจ็คพอเห็นโรงงานเปิดจำหน่ายปุ๊บแจ็คมาตุนไว้เลยครับหลายขวดเลย
อืม
นะครับผม
นอกจากเปิดตาดอกแล้วพออาทิตย์ที่สองเริ่มแตกยอดก็จะมีอะไรอีกยืดช่อ ตัวยืดช่อยิบ4%
แจ็คก็เตรียมไว้แล้วครับเพราะกลัวขาดตลาด
เตรียมไว้แล้ว นั่นไง <laughs> มันมีรายละเอียดมันเยอะครับ
ครับ
ถ้าเรามาที่แจ๊กการค้าเราไม่ใช่ว่าได้ ซื้อปุ๋ยไปแล้ว ไอ้นี้กันไปแล้วกันไปมันยังมีรายละเอียดอีกเยอะที่ต้องถามนะครับ
ครับ แต่ละตัวต้องใช้อย่างไรใช้เท่าไหร่ใช้เมื่อไหร่
ใช่ ใช่
นะครับผมตัวยืดช่อนะครับตัวเปิดตาดอก
ใช่
นะครับผม
บางทีเราไปซื้อตามลาซาด้าหรือซื้อที่ไหนเพราะว่า เราก็ซื้อไปแล้วก็ใช้ยังไงล่ะทีนี้ไปยังไงไปต่อยังไงล่ะ
ครับเหมือนเราสามารถซื้อสินค้าได้ แต่เราไม่สามารถ รับรู้บริการนั้นได้
ใช่